สวัสดีครับ อยู่กับช่องรถไถซิ่ง by supertum channel นะครับผม เจอกันอีกหนึ่งคลิปนะครับ วันนี้ไถทั้งวันครับผมพี่น้องสองแปลงแล้วครับผม ไถของตัวเองก่อนครับผม <laughs> โอ้หัวมันนะครับผมหลายคนสอบถามกันเข้ามานะครับว่าตั้งผานยังไงให้ไถไม่เป๋ไม่ไหลไม่เอียงนะครับผม มันก็ ตั้งผานก็อยู่กับ ผานส่วนนึงนะครับนี่ อันนี้ก็เป๋เหมือนกันนะครับผมนี่เห็นไหมเพราะพื้นที่มันเอียงครับผมพี่น้อง แล้วก็ค่อยเอา ล้อกวมเหยียบมาข้างนี้นิดนึงนะครับผมถ้ามันเป็นลักษณะนี้นะก็เลยทำท่าให้ดูว่า มันเป๋ทั้งที่ตั้งฐานได้แล้ว แต่มันพื้นที่เอียงนะครับเราก็ เอากวมร่องเข้าไปนะครับเหยียบตรงข้างบนเลยนี่ตรงนิ้วผมนี่นะครับ ให้ผานใบแรกเกือบไม่กินดินนะเอาง่ายๆมันจะไม่เป๋นะครับถ้าพื้นที่เอียงนะครับผม ก็ไม่ได้ซีเรียสครับผมไม่ได้ไถไปแข่งใครครับว่าจะไถให้มันสวยให้มันเนียนอย่างนี้นะฮะ มันจะทำงานง่ายก็คือยกร่องง่ายนะครับผม ยกร่องง่ายดูแล ควบคุมพวงมาลัย ง่ายมันจะตรงนะครับเวลายกร่องยกอะไรนะครับ การไถก็ให้ไถลงลึกๆหน่อยนะครับผมลึกเท่าที่จะทำได้แล้วกันเนาะไม่หนักรถจนเกินไปนะครับผม มันไม่ใช่ผานสามนะจะเอาลึกเท่าหน้าแข้งอะไรอย่างเงี้ยมันก็เท่าผานพรวนนะครับผม การตั้งผานก็อยู่ลักษณะนี้นะฮะใบแรกก็กินดอกยางมานิดนึงนะครับผม ยกขึ้นเหนือ ยกใบหน้าขึ้นสัก เกือบคืบนึงนะครับผมฝ่ามือนึงแล้วกันฝ่ามือกว่าๆนะครับ คัดท้ายตัวนี้ก็ยิงเข้าไปแขนก้ามปูนะครับแขนตรงนี้หรือเสาหลังคานี่แหละบริเวณนี้ไถดูนะครับผม ไถดูแต่อย่าลืม เช็คสปริงคัดท้ายนะสำคัญสุดเลยนะ สปริงไม่ยันนี่ก็เป๋เหมือนกันนะครับพี่น้อง <laughs> ก็ทำให้เป๋เหมือนกันนะครับ เพราะว่าพื้นที่เราเอียงอยู่แล้วยิ่งสปริงคัดท้ายไม่คัดก็คือไม่ค้ำยันให้ตัวใบคัดท้ายจิกเนี่ยยิ่งแล้วเลยนะครับพี่น้อง ครับผมก็จะใส่รู แรกนะครับ ทำไมใส่รูแรกก็มันเป็นดินแข็งให้มันสู้ดินแข็งดินอะไรหน่อยนะครับถ้าใส่รูใดเนี่ยสำหรับดินทรายดินอ่อนดินที่ มันไถง่ายๆนะครับผมสำหรับผมก็ไถหลายแปลงขี้เกียจ เอาเข้าออกก็เลยตั้งไว้ รูแรกเลยนะครับผมสู้ดินแข็งหญ้ารกอะไรเงี้ยไถลงดีกว่ากันนะครับ แต่ถ้าอันหลังเนี่ยก็คือ ถ้าไถนาเนี่ยเหมาะนะนิ่มๆนวลๆไปเนี่ย มันเสร็จเร็วผานมันก็จะกว้างขึ้นนะครับผมอันนี้ก็ผานก็จะต้านเหมือนผานสามนะครับต้านดินจะหนักรถกว่า รูหลังนิดนึงนะครับแต่ไม่เป็นไรครับผม แล้วก็อาศัยตั้งผานขยับไปล้อข้างนู้นหน่อยให้ใบแรกมันกินนิดๆพอนะครับผมอ่ะไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวไม่เสียงานวันนี้ เดี๋ยวไถให้ชม ว่ามันเป็นยังไงกันนะครับผม ไม่มีคนถ่ายนะครับ เนี่ยฮะ พื้นที่เอียงผมก็จะ ควบล่องไปเลยครับ เห็นไหม ล้อหลังมันก็จะ ลงข้างล่างนะครับ ล้อหน้าก็จะขึ้นเหยียบเนี่ย เหยียบตรงคูนะครับ เห็นไหม สุดแล้วครับ เห็นไหมครับผม ผานบางรุ่นนะอย่าลืมนะครับถ้าดินไม่สาดดูสังเกตดูใบผานนะถ้าดินไม่สาดเราต้องตึงน็อตตึงเกลียวอัดใบผานไม่ให้มันฟรีนะครับผมเพราะผานบางรุ่นมันต้องคล้ายๆย้ำน็อตให้ผานมัน ไม่ หมุน คล้ายๆผานมันสู้ดินนะครับผม บางครั้งถ้าเราไม่ย้ำอย่างเงี้ยผานมันไม่สู้ดินคล้ายๆว่ามันหลวมอ่ะ มันก็ไม่สาดดินนะครับผม สาดดินไม่ไกลไม่ใช่ไม่สาดหรอกครับผม ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องเช็คอุปกรณ์ให้พร้อมนะครับ รอบก็อยู่ประมาณ 1,800 ถึง 2,000 นะครับเพราะรีบหน่อยนะครับผมวันนี้30 ไร่นะครับ 30 ไร่แล้วก็ จะรีบๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวไม่เสร็จครับไม่ใช่อะไรแล้วพี่น้องนี่ เดี๋ยวนิดเดียวนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องรถไถซิ่ง by supertum channel ด้วยนะครับผม คลิปนี้ EP นี้ก็มาทักทายพูดคุยนะอยากไถเนียนก็ต้องรักษารอบ เครื่องด้วยนะครับรอบเครื่องนะฮะให้1,800ก็อยู่1,800 1,800 2,000ไม่ใช่ว่า1,800แล้วไปไถพันรอบนะฮะขี้ดินมันก็จะไม่แตกไม่สาดถึงกันนะครับผมเอาฝากไว้ด้วยนะครับผม แถวไหนฝนตกบ้างครับกาฬสินธุ์ แถวโรงมัน สวนป่านะครับบ้านสวนป่านะครับผมก็พอปลูกได้นะครับดินชุ่มชื้นนะครับจะปลูกไป นะครับรับฝนพฤษภาพอดีนะครับผมน่าจะอยู่ได้ประมาณเดือนกว่าๆถึง2 เดือนอยู่แล้วฮะความชื้นในดินนะครับผม สวัสดีครับผมพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามช่องรถไถซิ่ง by supertum channel ด้วยนะฮะอยากทราบอะไรอยากทำอะไรทักทายเข้ามานะฮะถ้าผมรู้ตรงไหนก็จะทำคลิปให้ดูนะครับผม เฮงๆรวยๆทุกคนครับสวัสดีครับ